Royal Run ขออธิบายสั้นๆอีกครั้ง ราชวงศ์มีหน้าที่ปั่นเครื่องเพื่อเอาตัวรอดไปถึงชั้นที่ ยี่สิบ องครักษ์มีหน้าที่ปกป้องเหล่าราชวงศ์ห้ามปั่นเครื่อง ตัวตลกจะช่วยเหล่าราชวงศ์หรือจะช่วยนักฆ่าอย่างผมก็ได้ ปั่นเครื่องได้ด้วยนะเนี่ยตัวตลกเป็นไงโลนกสองหัวไหมและโลสุดท้ายคือนักฆ่าอย่างผมมีหน้าที่เดียวคือ หาทางฆ่าราชวงศ์ให้ได้ ห้ามปั่นเครื่อง ก่อนชั้นที่ ยี่สิบพวกเจ้าต้องเละ <laughs> ไอ้ตรงนี้มันอะไรวะเนี่ยลุ่มลุ่มกินโต๊ะลุ่มกินโต๊ะราชวงศ์น้ำชาอ่ามานี่มานี่มานี่ อ๋อ โอ้ โหชั้นนี้แล้วก็ โอ้ มันละเว้ยเฮ้ยฟักทองไปไหนวะฟักทองฟักทองฟักทอง ฟักทอง where are you hello เป็นไงเปล่าอย่า ไม่ใช่โดนหลอกเออ